สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสีแดงให้กำลังใจกันและกันนะคะ สุดท้ายส้มก็เลือกน้ำเงินค่ะ ก็เป็นไปตามคาดเราไม่เซอร์ไพรส์นะคะ เรารู้อยู่แล้วล่ะค่ะ ว่าเขาต้องเลือกน้ำเงิน เพราะดีลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่คิดดีไปกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าไม่มีดีลแล้วจะมีอะไรคะ ถ้าอยากยุบสภาจริงๆทำไมไม่เลือกเราคะ เรายื่นให้ยุบทันทีค่ะ แต่คุณเลือกที่จะยุบภายใน 4 เดือนค่ะ ถ้าไม่ใช่ดีลมีอะไรคะ ดีล44 สสหรือเปล่าคะ แล้วเงิน 2,000 ล้านนั้นจริงหรือเปล่าคะ ไม่รู้นะคะ ฟ้าเห็นโพสต์นี้ เห็นมีหลายคนบอกว่าก่อนโหวตก้อนหนึ่ง ระหว่างโหวตให้ก้อนหนึ่ง แต่ถ้าโหวตครบ 143 มีโบนัสค่ะ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ แต่สุดท้ายเราก็ได้มาแล้วค่ะ ราชันกัญชาคือนายกรัฐมนตรีคนต่อไป อันนี้ข่าวต่างประเทศเขานำเสนอนะคะ ไม่ใช่ไทยค่ะ คุณเท้งที่ออกมาโพสต์เนี่ยค่ะ บอกว่าขอความร่วมมือให้พรรคแดง ช่วยกันตรวจสอบรัฐบาล เพราะลำพังเขาฝ่ายเดียวไม่สามารถคุมรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้คำถาม แล้วมึงเลือกเขาทำไมคะ ในเมื่อมึงก็รู้มึงควบคุมเขาไม่ได้ มึงเลือกเขาทำไมก่อน สุดท้ายมาโยนภาระให้พรรคแดงให้มาช่วยกันตรวจสอบ เพราะรู้อยู่แล้วว่าศักยภาพและน้ำหน้าตัวเองอ่ะไม่มีปัญญาที่จะคุมเขาได้ สุดท้ายมันก็ต้องเป็นพรรคแดงที่ช่วยคุณโหวตถูกต้องไหม มาดามแพรโพสต์ชัดเจนแล้วนะคะ เราไม่มีส่วนรับผิดชอบใดๆกับการตัดสินใจของคุณค่ะ ต่อจากนี้อะไรที่คุมได้ อะไรที่คุมไม่ได้ ให้มันเป็นไปตามกติกา เป็นไปตามกลไกของมันค่ะ ไม่ต้องค้านไม่ต้องต้านอะไรทั้งนั้นล่ะค่ะ ใครเลือกก็รับผิดชอบเอง นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว ประชาชนรู้พรรคแดงรู้ แกนนำพรรคส้มรู้ เขาเตือนเตือนกันทั้งประเทศแม้แต่ผลโหวตก็เตือน แต่คุณไม่ฟัง แต่โหวตเขาแล้วทันทีบอกขอความร่วมมือให้พรรคแดงช่วยกันตรวจสอบเพราะลำพังตัวเองตรวจสอบเขาไม่ได้ ต้องด่านะคะ แล้วนี่โพสต์อวยกัน ตรงไปตรงมามีภาวะผู้นำภาวะผู้นำตรงไหนคะ การเป็นผู้นำต้องตัดสินใจถูกต้องค่ะ การตัดสินใจแบบนี้ไม่ใช่การตัดสินใจที่ถูกต้องค่ะ ตัดสินใจแล้วตัวเองต้องสามารถคุมเขาได้ ตัวเองต้องเป็นคนคุมเกม แต่สุดท้ายตัวเองก็คุมเขาไม่ได้ สุดท้ายโยนภาระให้คนอื่น ให้พรรคแดงมาช่วยคุมเกม นั่นไม่ได้บอกว่าคุณคุมเกมได้ และเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องค่ะ มันเป็นการตัดสินใจที่ห่วยแตก และไม่มีภาวะผู้นำใด ๆ เลย และไม่รับผิดชอบอะไรด้วย เพราะตัดสินใจแล้วโยนภาระให้พรรคแดง คุณกำลังมอบกุญแจทองคำให้กับนักโทษ เปิดคุกหนีคดีค่ะสองคดีใหญ่คือฮั้วสวกับเขากระโดง เขาเข้าไปมีอำนาจเป็นถึงนายกรัฐมนตรี เขาไปคุมมหาดไทย คุมกลไกของรัฐ คุมข้าราชการได้ทั้งประเทศ เขาสามารถยื้อคดี หรือบิดจากผิดให้เป็นถูก แก้กฎหมายลูกยังได้เลยค่ะ ฟ้าจะไม่บอกว่าเขาจะอยู่ปีหนึ่งหรือเกินกว่า 4 เดือนนะคะ เอาแค่ 4 เดือนเนี่ย ที่คุณมอบให้เขาเนี่ย ตามสัญญาตาม MOA อะไรของคุณเนี่ย เขาก็มีอำนาจ และมีเวลามากพอที่จะแก้ไขอะไรทุกอย่างค่ะ คุณเลือกมาคุณต้องรับผิดชอบนะ คุณเท้ง และลำพังรัฐบาลเสียงข้างน้อยทุกพรรคนี่แหละ ไม่เอ่ยชื่อพรรคละกัน คุณไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้เองค่ะ และควรมีความละอาย ว่าการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยมันผิดหลักประชาธิปไตยค่ะ แล้วอะไรทำให้พวกคุณตั้งได้ ฟ้าไม่ได้พูดเองนะคะ นี่ค่ะ มีอำนาจนอกรัฐธรรมนูญ ช่วยคุณอยู่ข้างหลังไง คุณถึงตั้งได้ ลำพังพวกคุณตั้งไม่ได้ค่ะ ที่ผ่านมาฝั่งพวกคุณถ้าจะมีอำนาจ ถ้าไม่ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็รัฐประหารค่ะ ไม่เคยชนะในคูหาเลือกตั้งเลย ถ้าแข่งกันในกติกาคุณสู้แดงไม่ได้ค่ะ แม้แต่ส้ม คุณต้องยอมรับว่าปี 66 เสียงคุณส่วนหนึ่งมาจากแดง ที่เขาเข้าใจผิดว่าคุณคือพรรคพี่พรรคน้อง เขาถึงมอบเสียงให้คุณ แต่ปี 70 ฟ้าไม่แน่ใจเขาจะมอบให้คุณอีกหรือไม่ เพราะกระแสสังคมต่อต้านเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ไม่มีใครเห็นด้วยที่คุณจะไปจับมือกับพรรคน้ำเงิน ไม่ว่าจะเป็นแกนนำ FC ของพวกคุณ ประชาชนที่เป็น voter ของพวกคุณ คนที่นำพาให้พวกคุณมีอำนาจจนถึงทุกวันนี้ที่เขาติดคุกและลี้ภัย บางคนตายในคุก เขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณตัดสินใจวันนี้ และต่อจากนี้ เท้งณัฐพงษ์ คุณต้องรับผิดชอบทุกอย่างที่คุณได้ตัดสินใจลงไป อย่ามาโยนความรับผิดชอบให้พรรคแดงค่ะ มาดามแพรโพสต์ชัดเจน เราไม่มีส่วนรับผิดชอบใดๆ กับการตัดสินใจของคุณ